สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นยังไงล่ะ ได้หลายปันใดวังหันแตกคักแตกแน่
โอ้ได้ไข่ยักหน่อยอยู่เด้
คอยได้ยินเสียงห้องแกกแกกแม่นเจ้าแม่นบ่อยู่ในคลิปนั่นเห็นว่า
แม่นค่ะแม่นค่ะ
ได้หลายคัก
ได้พ่อได้ใส่นี่ล่ะ
เพราะทั้งทั้งเงินทั้งสองทั้งสามเล่นบ่สองตัวสามตัว
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
ปาดทั้งบนทั้งล่างพร้อม
ถึงหุ่นถึงหลังพร้อม
ปาดเจ้าคือหมานคักแท้เจ้
โอ้ ลูกแม่แม่ก็สิเลี้ยงลูกลูกก็สิเลี้ยงแม่ตัวค่ะ
อ๋อเอาอยู่นี่ประจำแม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะเฮ็ดได้ละสามปีสี่ปีละดิ
อืม บ่เราได้น้ำอาจารย์แล้วตลอดบ่
ค่ะ ได้ค่ะบ่บ่พลาดจักงวดเลยเด้
บ่ปาดคือโพดคือโพดแต่เนาะเจเนาะ
แม่นค่ะ แม่นอยู่ค่ะ
ศรัทธาคัก
จะท่าค่ะ
เพราะว่าได้คัก ไอ้ถามเนี่ยบัดที่นี่ อยู่นี่เราฝันบ่
ฝัน
ฝันว่าจังได
ฝัน อันงวดลงแกงวดเดียวนี้ล่ะฝันว่างไดว่าติ
จ้า จ้า
เขาไปกวดให้ปูงดับแม่นบ่
ค่ะ
ปูเลยว่า เดี๋ยวเบิ่งฉี่พ่อในเด้อนั่นว่าซั่นแล้วว่า
บ่
ฉี่พี่พ่อบัดที่นี่สิกองง่ายกว่าเก่าแล้วว่าเบิ่งขี้พ่อกเบิ่งขี้พ่อโลดว่าซั่นแล้วว่า กองง่ายกว่าเก่าเด้อบัดนี้ของพ่อว่าซั่นว่า
อืม
ข่อยไปขอข่อยว่าอันให้อัน ขอเพิ่งว่าแล้วมีอีพ่อในเด้อเพราะว่าอันเดี๋ยวนี้อยากใส่นี่อันธกสข่อยว่าจังซี่ล่ะ
จ้า จ้า
เดี๋ยวบ่ให้ใส่ใส่หน่อยก็ได้ใส่หลายแน่ข่อยว่าจังซี่ล่ะเขาเลยว่าเบิ่งกองขี้พ่อโลดบัดนี้พ่อสิขี่กองง่ายกว่าเก่าแล้วว่า
อืม
แต่ว่าเป็นอันแต่ว่าเหลียวมานี่เป็นปูได้บัด
เป็นเป็นหยังบัดที่นี่
เป็นปู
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 อืมเราเราเรา
เพราะว่าข่อยไปเคยไปยุบอืมใครอะ
เดี๋ยวเบิ่ง เรามักเลขตัวใด
ของอาจารย์นั่นล่ะ
ตัวใดล่ะของอาจารย์มักแห้งๆ
มักแห้งๆกับศูนย์แปดศูนย์เจ็ด
ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดเพิ่นปล่อยจากตัว
จ้ะ เพิ่นปล่อยสี่คู่
สี่คู่มีคู่ใดแน่
ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดแล้วก็อัน เจ็ดแปดแล้วก็สี่ศูนย์
อืมบาดแสดงว่าได้
ได้ได้แล้วเด้ค่ะ
แสดงว่าซื้อไว้แล้วได้แล้วอืม
ซื้อแล้วได้ได้แล้ว
เอา
ลอตเตอรี่ก็ได้หลายพร้อม
ลอตเตอรี่ก็ได้หลายพร้อมอืม
แม่นค่ะ
ตัวใดก็ค่ะแม่
เน้นๆแล้ว ศูนย์แปดก็ศูนย์เจ็ด
ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดของอาจารย์น็อตตี้บ่ค่ะ
จ้ะ จ้ะ
ชุดเต็มมีตัวใดแน่ล่ะค่ะ
ชุดเต็มแล้วก็มี ศูนย์แปดเจ็ดแล้วก็ศูนย์สี่แปด ชุดเต็มๆแล้ว
ศูนย์แปดเจ็ดแล้วก็ศูนย์สี่แปด
มีสองคู่ จ้ะเน้นๆแล้วเน้นเลยสิ แต่ว่าฝันดีอยู่เด้เพราะว่าย้อนอย่างว่าติเพื่อไปทำความสะอาดอยู่หันบ่คันข่อยได้นี่ข่อยสิอันแล้วสิบอกข่อยเลยได้ว่า สิถือข่อยรถเพราะว่าตูข่อยสิสะเมนแล้วก็เป็นยุบยับยุบยับยุบยับแหม
บ่
แล้วก็ฝันพร้อมคันสิถึงยามใดนี่แล้วสิอัน
อืม
มาอยู่น้ำข่อยเลย
บ่
แม่น เพราะว่าข่อยไปทำความสะอาดอยู่หั่นแม่นบ่
แล้วบอกวางใดก็อันฝันนั่น
บอกเบิ่งขี้
เบิ่งขี่พอนะเด้อว่าติ
แล้ว เบิ่งขี้พ่อเด้อนี่พ่อขี้อยู่นี่แล้วว่า
อืม
วันนี้พ่อสิขี่กล่องไงก็เก่าระวางสิแหม่
แสดงว่าเลขอาจารย์น็อตตี้สิเข้าเด้บัดนี้
อืมสิบ่เข้าสามคุณบ่
จักแล้วว่าขี่กล่องไงก็เก่าไม่ค่อยดีใจว่าซั่นข่อยเลยว่าเอออันอีพ่ออันให้ลูกกูได้อันปนนี่ปนนี่เขาก็สอนเด้อข่อยว่า
สิบ่เข้าสามโตบ่ฮะ สิบ่เข้าสามโตของอาจารย์บ่
รถ บ่ฮู้นำแล้วก็จังว่าผู้ใดก็ภาวนาให้เขาคันเข้าจากคันเข้านี่ เฮ้ยไปแห่จากน้องพ่ออ้อมมาฮอดตำหนัก
อืมได้ยินวางสั้นล่ะเราบอกอยู่
แล้วว่าคัน คันคันเข้าวันนี้เราสิใส่เสียอัน หยังล่ะแล้วว่า
อืม
เราสิใส่ล่ะเราสิย่างมาเรื่อยๆล่ะบัดนี้จังสิมาขี่รถเพราะว่ามันไกล
เอาเลขเลขอาจารย์เป็นตัวใดเนี่ยก็ย้ำให้ทางช่องเนี่ย
ค่ะ มันสิเป็นมันสิเป็น ศูนย์แปดศูนย์แปดศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่แล้วก็ นี่ล่ะตัวนี้ล่ะเน้นๆนี่ล่ะเน้นเน้นครับ
จ้ะ สามตัวเด้จ้ะสามตัว
ถามตัวแล้วสิเน้นศูนย์นี่
ศูนย์แปดสี่
จ้ะ
อืมศูนย์แปดสี่เนาะ
เขาเน้นเลยเด้เลขตัวนี้
เอาถือให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งน้ำจักหน่อยเนี่ย ศูนย์นี่เพิ่นมั่นใจคักบ่เจ้
ศูนย์นี่
มาดมาศูนย์หลายแต่
แสน
วิ่งศูนย์เลยบ่
ล้านเปอร์เซ็นต์ผุนดิงวดก่อนนี่สิ ห้าแสน
ห้าห้าแสนงวดนี้แล้วว่าล้านบ่
จ้ะ ล้าน ว่าจังไดกะล้านคือเก่าแล้วว่า
ก็แสดงว่าเรามั่นใจคักต่อสันน่ะ
เอาเลขอันร้อยคู่แล้ว จ่อมาให้สี่คู่หนึ่งเนาะ
เขาจักงวดแล้วเจ้
แปดงวดแล้ว
แปดงวดติด
งวดงวดติดเพราะว่าข่อยบ่เคยผ่านเลยเทียเด้ข่อยถือทุกงวดเลย
อ่า บ่
เป็นเลขคำนวณบ่จ้ะแม่
เจ้าถือจุงวด
เลขคำนวณ
โอ้อาจารย์เพิ่นคำนวณแม่น
แมนคำนวณมาได้ถือทุกงวดแต่ว่าข่อยถือทุกงวดอีหลีหันแต่พัดข่อยมาอยู่นี่สิคันเว้นเว้นก็เว้นงวดเดียว
อืม อ
คือื
ม
ก็คือว่า บัดนี้งวดสองงวดสามนี่คนนี้เคยติดต่อกันมาได้สี่งวดละ
ว่าป้าดเรา
สี่งวดละเด้ที่อัน
เราถือตลอด
เขาถือตลอดแต่ว่าเราพลาดงวดเดียวเท่านั้นล่ะ
แต่ข่อยข่อยคิดว่าเจ้าฝันว่าอั่นเบิ่งขี่พอเนี่ยเด้อขี่พอสิกองใหญ่ก็เก่านี่ข่อยว่าเลขแล้วสิแตกสามตัว
ข่อยก็ว่าจังซั่นล่ะผู้ข่อยดีใจว่าซั่นข่อยดีใจบางอย่างคักเลยคนนอนหูเมียขึ้นข่อยยังดีใจคือเก่าอยู่
เพราะว่า กองใหญ่ก็เก่าเนาะ
ที่กวางใหญ่ก็เก่าแล้วว่า
อืม
แล้วบอกว่าเบิ่งขี่พ่อรถขี่พ่อสิกวางใหญ่ก็เก่าแล้วว่า
ค่ะ อืม
บัดอวยมาเพิ่นมันอีมันอีพ่อบัดทีนี้ผู้ใหญ่
อืม อืม
ข่อยจะอ่อนว่าซั่นข่อยดีใจบางอย่างคักเพราะว่าข่อยไปขอนำเราแม่นบ่ข่อยว่ากับข่อยได้อยากได้อันอิฐบล็อกมาแอบเฮียนให้ลูกข่อยเพราะว่าอันห้าแขกไปไทยมาก็เพราะได้
อืม
อันเข้าห้องน้ำเพราะว่ามันเป็นเข้าห้องน้ำส่วนตัวแม่นบ่
เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนนั่นเริ่มมาหลายเนาะ
โอ้ยมือนั้นจะว่าปีใหม่บ่มึงว่าแล้ววันนั้น
มือแห่เนาะ
โอ้ยบ่แม่นเกือบสองหมื่นถึงสามหมื่นพุ่นบ่
บ่มีฮอดหมอง แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็หลายคือเก่าแม่นบ่ค่ะ
หลายคือเก่าค่ะ หลายคือเก่า
อืม หลายคือเก่า
แม่นเห็นข่อยฟ้อนบ่ซั่น
เห็นเจ้าไปเบิ่งรถอยู่ในช่องเกตูน่ะเจ้าฟ้อนเหยาะๆอยู่
เออเออข่อยเบิ่งอยู่ข่อยเบิ่งซุมื้อล่ะ
โอ้เพิ่น ข่อยเฮ็ดแตะโดนแล้ว
ค่ะ
เป็น
แม่อยู่นี่เลยบ่จ้ะ
ค่ะเป็นแม่เป็นแม่บ้านอยู่นี่ล่ะค่ะ
โอ้เป็นคนสนิทเลยใช่ไหมครับนี่
จ้ะ
โอ้
แล้วได้เลขแล้วสิบอกแม่ก่อนเลยดิ แม่
อืม
ที่แม่ซื้อเลขลูกเด้อซื้อเลขเขาเด้อแม่ระวังสิดิเราสิบอกเลยว่าซื้อเลขเขาเด้อแม่ห้ามตัด แต่กี้ข่อยบ่มักเลขเราดิ บัดที่นี่เราเลยว่าอีแม่บ่มักเลขลูกเลขอีแม่ บ่มีเงินซื้อเลขน้ำลูกหลายบ่ได้ข่อยว่า
อืม
บัดนี้เราเลยว่าซื้อตัวละห้าบาทสิบบาทเราว่าเราบอกข่อย คันซื้อตัวละห้าบาทอีแม่ก็เบิดสี่สิบบาทเราว่าคันซื้อตัวละเศร้าก็เบิดแปดสิบเราว่า แม่ก็ตัดเอาหน่อยๆถ้ามันแลกแม่ล่ะเราว่าบัดที่นี่ข่อยเลยว่าเออ สิฟังความลูกกูข่อยว่าจังซี่ล่ะ กูก็สิได้ตลอดข่อยว่าเด้บัดที่นี่ข่อยมาฟังความเล่านี่ข่อยสิได้ตลอดเลยเด้ ทุกงวดเลยเด้ข่อยได้
โอ้
อืมได้ทุกงวดเลย
ทุกงวดเลย คันข่อยบ่ลืมฟังความลืนแล้วนี่ข่อยสิได้ตลอดเพราะว่า เราสิบอกไปเลยกับลอตเตอรี่ สิมีผู้สนิทเราอีกผู้หนึงตาเพชร เราสิบอกเลยว่าไอ้เพชรซื้อเลขเด้อแต่ว่าตาเพชรเราแตกแถวกัน เราแตกแถวเราไปเอาเลขผู้อื่นเราบ่ถึงมาเลยสามสี่งวดล่ะ
อืม แต่ว่าของอันเจ้านี่แปดงวดติดก็คือแปดงวด
แปดงวดติดข่อยบ่พลาดจักงวดเลย
บ่พลาดจักงวด
บ่
แต่ว่างวดนี้เจ้าฝันเกี่ยวบัดเนี่ย
เจ็บ วันนี้ข่อยฝันข่อยฝันคักเพราะว่าข่อยไปขอ
ทุกงวดเจ้าฝันบ่
ทุกงวดข่อยก็ฝันข่อยก็ไปขอเพิ่งบารมีเราดิข่อยก็บอกว่าให้อัน
บ่
แม่บ้านขอเพิ่งบารมีในเด้อพ่อเอ้ยข่อยสิทำความสะอาดให้ให้คนหนักหนาถือตาบนโลกข่อยว่า
อืม ค่ะ
ทั่วโลกเลยได้แม่พ่อสิลูกสิทำความสะอาดให้พ่ออยู่ดี ก็แม่นี่ดีได้ค่ะอาจารย์แล้วว่ามองใดขันบอกแม่เข้าไปคือแปลนเลยแล้วว่า
ค่ะ บัดนี้คือคือคือทวนความฝันให้จักบาทเนี่ยค่ะ
ความความฝันข่อยก็ไปเขาไปขออันบ่เราก็เลยว่า เบิ่งเด้อขี่พ่อแล้วว่าขี่พ่อ เดี๋ยวนี้สิขี่กองง่ายก็เก่างวดนี่แล้วว่า
ค่ะ
งวดนี้ขี่กองง่ายก็เก่าเด้อเบิ่งคักๆแล้วว่าอยู่ข้างนั่นล่ะแล้วว่า
จ้ะ
ข่อยก็ยิบยิบยิบเห็นบ่
ค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของคุณแม่เนาะค่ะ เพิ่นก็ดูแลอยู่ตำหนักอาจารย์น็อตตี้เนาะค่ะ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องนำเด้อจ้า ทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ